โรงเรียนบ้านเกาะกระโพ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 24 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2488 โดยกรรมการอำเภอขุขันธ์ ที่ตั้งของโรงเรียนตั้งอยู่ทางทิศใต้ของบ้านกระโพ มีเนื้อที่ประมาณ 2 ไร่เศษ ต่อมาย้ายโรงเรียนมาตั้งระหว่างบ้านเกาะกับบ้านกระโพ มีพื้นที่ดินรวมทั้งสิ้น 15 ไร่ 3 งาน 50 ตารางวา ที่ดินแปลงนี้ชาวบ้านเสียสละมอบเป็นสมบัติของโรงเรียน และย้ายโรงเรียนหลังเก่าจากบ้านกระโพ ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศใต้ของหมู่บ้าน มาตั้งณสถานที่ปัจจุบัน ส่วนที่ดินเก่าสงวนไว้เพื่อปลูกผักสวนครัว และขยายกิจการของโรงเรียน ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านเกาะกระโพ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โดยมีว่าที่ร้อยตรีคมจักริดวุฒิยา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 19 คน จำนวนนักเรียนปีปัจจุบัน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนทั้งสิ้น 243 คน โรงเรียนบ้านเกาะกระโพ จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สร้างคนเก่งให้มีความหลากหลาย และเพื่อให้การศึกษาเจริญงอกงามได้อย่างเต็มที่ โรงเรียนจึงได้จัดสภาพแวดล้อม และเตรียมแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนไว้อย่างหลากหลาย อาทิเช่น ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด และห้องปฏิบัติการตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ และนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมให้ผู้เรียนเก่งดีมีสุข เช่น กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมจิตสาธารณะ เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีระเบียบวินัย ความซื่อสัตย์ ความอดทน และความเสียสละ กิจกรรมชุมนุม ช่วยเสริมสร้างและพัฒนาทักษะทางด้านวิชาการ กิจกรรมโครงการวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และวันสำคัญของชาติ จากความมุ่งมั่นและทุ่มเท ทำให้โรงเรียนผ่านการประเมินภายนอกรอบที่ 4 ระดับดี จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน รับรางวัลคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2564 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สาขา สถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ ระดับขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐ รางวัลบ้านวิทยาศาสตร์น้อยในระดับปฐมวัย ตลอดระยะเวลา 78 ปี สถาบันแห่งนี้ยังคงยึดมั่นสร้างคนดี คนเก่ง มีคุณภาพ โรงเรียนยังคงสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้แก่นักเรียน ร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อสร้างคนดี คนเก่ง สืบไป
อยากเป็นใครสักคนที่คนทั่วไปเขาจดจำ อยากเป็นใครคนนั้นที่มีความฝันเพียงเป็นหนึ่งของใครหลายคน มันคงไม่ยากเกิน จะเดินไปจุดนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ เราจะใฝ่เรียนให้รู้ค้นให้เจอให้เข้าใจ อะไรที่ใช่เรา หากว่าเราเลือกแล้วก็มั่นใจไม่หวั่นไหว สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดีไม่แพ้ใครใครจะไปยากอะไร ถ้าตั้งใจจริง อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดีไม่แพ้ใครใครจะไปยากอะไร ถ้าตั้งใจจริง อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการ To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการ จะเก่งและดี To be number one. To be number one. To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่